หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม เชือกปะกำช้าง เชือกปะกำช้างถือว่าเป็นของทนสิทธิ์เครื่องรางชนิดหนึ่ง ซึ่งมีฤทธิ์อยู่ในตัว บวกกับการนำเข้าพิธีมงคลคล้องช้าง และพิธีของพราหมณ์ ในสมัยโบราณนั้นจะใช้หนังควายทำเป็นปะกำคล้องช้าง เพราะมีความเหนียวและทนทาน ตามคติความเชื่อมาแต่โบราณที่ว่าช้างนั้นเป็นสัตว์มงคล และมีความเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนเรา เพราะเหตุนี้เอง ปะกำช้างจึงกลายมาเป็นเครื่องรางที่มีคุณวิเศษในตัว ทั้งทางด้านการข่มคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ป้องกันคุณผีคุณคน ป้องกันอาถรรพ์ร้ายลมเพลมพัด รวมไปถึงเป็นเมตตามหานิยมและช่วยในการค้าขายสำหรับผู้ที่มีไว้ในครอบครองอีกด้วย เนื่องด้วยว่าเชือกปะกำช้างนี้ได้ผ่านพิธีการอัญเชิญดวงวิญญาณ ผีบรรพบุรุษที่เคยเป็นครูบาหมอช้าง ให้มาสถิตอยู่ในเชือกปะกำ ดังนั้นเชือกปะกำจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เป็นอุปกรณ์มงคลชั้นสูงที่ใช้ในการคล้องช้าง จึงมีการเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดี กล่าวกันว่าผู้ที่จะทำเชือกปะกำช้างได้นั้น จะต้องเป็นครูบาหรือว่าเป็นหมอช้างเท่านั้น ในปัจจุบันเชือกปะกำช้างเป็นสิ่งที่หายากมาก เชือกปะกำช้างจึงนับได้ว่าเป็นเครื่องรางที่น่าเสาะแสวงหามาบูชากันเป็นอย่างยิ่งครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม